เรื่องเล่าสยอง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมพบเจอในช่วงเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มันคือเรื่องจริงที่ผมและเพื่อนๆได้พบกับตัวเองในขณะที่เป็นเด็กวัดประมาณปีพุทธศักราช สองห้าสองแปด สองห้าสองเก้า เรื่องของเด็กวัดเจอผีกุมาร ในช่วงนั้นน้าชายของผมอายุครบ ยี่สิบ ปีพอดี และได้บวชเป็นพระที่วัดแถวบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในช่วงที่น้าชายผมบวชพระก็จะพระหนุ่มๆรุ่นเดียวกันเข้ามาบวชอยู่หลายรูป ซึ่งทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียน แต่ละคนที่มาบวชช่วงเข้าพรรษา ต่างก็ชวนน้องชาย หลานชาย มาเป็นลูกศิษย์วัด ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน ขณะนั้นผมรู้สึกชอบมากที่ได้มาอยู่วัด มีเพื่อนๆมากมาย และอยู่ใกล้กับโรงเรียนเพียงข้ามฝั่งถนนก็ถึงโรงเรียนแล้ว หากอยู่ที่บ้านผมต้องเดินไปโรงเรียน สอง กิโลเมตร กลับอีก สอง กิโลเมตร พวกเราจึงมาอยู่วัดรวมกันประมาณ เก้าถึงสิบ คน ตื่นเช้ามาก็เดินตาม หลวงพี่ หลวงนา หลวงอา ไปบิณฑบาตตอนเช้า แล้วกลับมาอาบน้ำกินข้าวก้นบาตรเสร็จแล้วจึงไปโรงเรียน หลังเลิกเรียนพวกเราก็กลับมาที่วัด เล่นแต่ฟุตบอล เล่นตะกร้อกัน สนุกสนาน บางครั้งก็เล่นน้ำกันในคลองข้างวัด เป็นแบบนี้ทุกวัน มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นคือวันที่พวกเราต้องจดจำ พวกเราเล่นซ่อนแอบกันบริเวณหอสวดมนต์ ซึ่งในสมัยนั้น หอสวดมนต์ยังเป็นไม้ทรงไทยเก่าโบราณ และมีทางเดินคอนกรีตโดยรอบหอสวดมนต์ เป็นลักษณะคล้ายตัวโอ สี่เหลี่ยมรอบหอสวดมนต์ และมีกุฏิพระถัดออกไปจากทางเดิน เป็นลักษณะตัวยู ล้อมรอบหอสวดมนต์อีกชั้นหนึ่ง ด้านหน้าหอสวดมนต์จะเป็นศาลาการประเรียนสำหรับญาติโยมมาทำบุญในวันพระ ในตอนเย็นพระทั้งหมดจะเข้าสวดมนต์ทำวัดในโบสถ์และกลับมายังกุฏิของแต่ละท่าน สำหรับพระหนุ่มจะอยู่รวมกันกุฏิละ สองถึงสาม รูปด้วยกัน ในส่วนของกุฏิพระจะแบ่งเป็นสองฝั่งด้านซ้ายและด้านขวาของหอสวดมนต์ ด้านซ้ายจะเป็นกุฏิพระหนุ่มๆที่บวชใหม่ในช่วงเข้าพรรษา ส่วนอีกฝั่งด้านขวามือจะเป็นพระแก่ๆหรือพระชราซึ่งบวชมานานหลายพรรษาแล้ว พวกเราก็วิ่งเล่นกันรอบหอสวดมนต์กัน โดยเล่นซ่อนแอบให้เพื่อนอีกคนปิดตานับเลข ส่วนอีกหลายๆคนก็จะไปแอบกันอีกฝั่งหนึ่งของหอสวดมนต์ พอเพื่อนลืมตาขึ้นมาก็จะวิ่งไปหาเพื่อนๆให้ครบทุกคน เราเล่นกันสนุกสนานมากจนมืดค่ำ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ในขณะที่เรากำลังเล่นกันสนุกสนานนั้น ลมก็พัดแรง ฟ้าร้องคำราม เหมือนฝนกำลังจะตกลงมา พวกเราจึงพากันเลิกเล่น พวกผมประมาณ แปดถึงเก้า คน ก็กลับไปยังกุฏิพระทางด้านซ้ายมือ หรือฝั่งกุฏิพระหนุ่ม แล้วก็กางมุ้งหน้ากุฏิพระ โดยเราใช้มุ้งมาเย็บต่อกันแล้วนอนรวมกัน แต่มีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งชื่อฉลอง เพื่อนคนนี้เพิ่งมาอยู่วัดไม่นาน เนื่องจากหลวงตาพามาอยู่เป็นเด็กวัดด้วย ฉลองก็เลยต้องกางมุ้งนอนหน้ากุฏิหลวงตาคนเดียว ซึ่งฝั่งกุฏิหลวงตานั้น โดยปกติแล้วพวกเราจะไม่ค่อยไปเล่นวุ่นวายแถวหน้ากุฏิหลวงตากันเท่าไหร่นัก เนื่องจากมีหลวงตาท่านหนึ่งชื่อ หลวงตาแก ท่านเป็นพระสันโดษไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครและเพื่อนๆ หลายคนก็มักจะพูดถึงว่าหลวงตาแก เป็นพระมีวิชาอาคม เลี้ยงผีไว้อีกด้วย เวลาที่ผมผ่านไปทางกุฏิหลวงตาแก มองเข้าไปในกุฏิก็จะเห็นโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่ มีทั้งพระพุทธรูป มีเทวรูปกุมารทอง หัวฤาษี พ่อแก่อยู่เต็มโต๊ะหมู่บูชา ทำให้พวกเด็กๆ กลัวกับบรรยากาศของกุฏิหลวงตาแกเอามากๆเลย พวกเรากางมุ้งนอนกันหน้ากุฏิพระตรงระเบียง ถัดจากปลายเท้าเราก็จะเป็นทางเดินคอนกรีตรอบหอสวดมนต์ พวกเราก็ยังไม่นอนหลับ ยังคนนอนเล่นนอนคุยกันตามประสาเด็กๆ นอนแกล้งกันแหย่กันไปมา บางครั้งก็แกล้งแหย่เพื่อนเรื่องผีกันสนุกสนาน ในช่วงดึกฝนเริ่มซาลงและตกพร่ำๆ ก็มีน้ำขังอยู่ตรงทางเดินรอบหอสวดมนต์ ในช่วงนี้พวกเราก็ต้องตกใจกันมาก เพราะว่าได้มีเสียงเด็กๆ วิ่งเล่นกันรอบหอสวดมนต์ มีเสียงวิ่งผ่านมุ้งพวกเราไปวิ่งกันเร็วมาก เสียงฝีเท้ากระทบกับน้ำฝนที่ขังอยู่บนพื้นคอนกรีต เสียงหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน พวกเราตกใจกันสุดขีดว่าเด็กๆที่ไหนมาวิ่งเล่นกันในวัด เพราะพวกเราเด็กวัดก็นอนรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ส่วนฉลองก็กลับไปนอนหน้ากุฏิหลวงตาคนเดียว นอกจากเสียงฝีเท้าที่วิ่งกระทบกับน้ำที่ขังบนทางเดิน ยังมีเสียงหัวเราะกันสนุกสนานที่บางครั้งก็มีการสาดน้ำเข้ามายังมุ้งที่พวกเรานอนอีกด้วย คลายๆกับเอาเท้าเตะน้ำให้กระเซ็นมาหามุ้งพวกเรา ผีหลอกหลอกหลอก พวกเราตกในร้องกันเสียงหลง แล้วก็มุดเข้าในผ้าห่มคลุมโปงนอนเบียดกันอย่างขวัญผวา ในช่วงเช้า พวกเราตื่นขึ้นมาก็คุยกันเรื่องนี้ และเล่าให้พระหนุ่มๆฟังกันก่อนไปบิณฑบาต แต่ว่าฉลองที่นอนอยู่คนเดียว ตอนนี้จับไข้หัวโกรน ไม่สามารถลุกไปบิณฑบาตกับหลวงตาได้แล้ว หลวงตาก็ออกไปบิณฑบาตและบอกพ่อแม่ญาติของฉลองให้มารับกลับไปรักษาตัวที่บ้าน ซึ่งฉลองก็กลับบ้านไปรักษาและหยุดเรียนไปหลายวันด้วยกัน ผ่านไปสัปดาห์ ฉลองก็กลับมาเรียนโดยเส้นผมของฉลองหลุดร่วง และแหว่งเป็นกระจุกกระจุก เราจึงสอบถามกับฉลองว่าเมื่อวันก่อนนั้น ฉลองเจออะไรบ้าง จึงทำให้ไม่สบายไปขนาดนี้ ฉลองเล่าให้พวกเราฟังว่าในช่วงที่กำลังเข้ามุ้งนอนอยู่ ก็ต้องตกใจ เพราะว่าได้ยินเสียงเด็กๆวิ่งเล่นกันรอบหอสวดมนต์และที่น่ากลัวไปกว่านั้น คือเด็กๆเหล่านั้นขึ้นมาวิ่งวนรอบมุ้งของฉลองซึ่งนอนอยู่คนเดียว และมีเสียงพูดว่า ขอเล่นด้วยคนคนให้พวกเราเล่นด้วยสิสิอยากเล่นด้วยด้วย เสียงเด็กๆดังอยู่รอบๆมุ้งของโฉนอกที่นอนตัวสั่นผวา ฉลองมองไปรอบๆมุ้งก็เห็นกับหัวของเด็กผมจุกไว้โก๊ะไว้แกละลอยไปลอยมาอยู่รอบๆมุ้งของฉลอง ซึ่งมีแต่หัวไม่เห็นตัว และก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งวนรอบมุ้งกับเสียงเรียกขอเล่นด้วย ขอเล่นด้วยคน ขอเล่นด้วยนะทำให้ฉลองต้องนอนคลุมโปงจับไข้หัวโกรนไปเลย ซึ่งหลวงตาแกซึ่งอยู่กุฏิถัดไปจากกุฏิหลวงตาที่พาฉลองมาอยู่ด้วย ท่านก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่า พวกเด็กวัดน่าจะเจอผีกุมาร ซึ่งเป็นผีเด็กๆกุมารที่ท่านเลี้ยงไว้ เห็นพวกเด็กวัดวิ่งเล่นกันสนุกสนานก็อยากจะเล่นด้วย จึงปรากฏให้เห็นและมาขอเด็กๆเล่นด้วยก็เท่านั้นเอง แต่ก็เล่นเอาพวกเด็กวัดอย่างพวกเราหลอนกันไปตามกัน นี่ก็เป็นเรื่องเด็กวัดเจอผีกุมารที่เกิดขึ้นจริงเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ปัจจุบันฉลองได้เสียชีวิตไปนานแล้ว เนื่องจากผมกลับไปยังพื้นที่และได้สอบถามความเป็นอยู่ของฉลอง ก็ทราบว่าฉลองได้เสียชีวิตไปนานมากแล้ว ก็ขอให้ฉลองไปสู่สุคติด้วยเทินขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆ มานำเสนอท่าน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ